สำหรับฆราวาสญาติโยม ในแต่ละวันหนึ่งเนี่ย มันมีสิ่งที่เข้ามาทดสอบเราค่อนข้างมาก โดยเฉพาะผู้ที่ยังจะต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆรอบตัวเราก็ดี ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ชิดเป็นญาติพี่น้อง หรือ กว้างออกไป ผู้ร่วมงาน ลูกน้องบริษัทบริวาร เจ้านาย รวมถึง ทั้งหมดทั้งปวงที่มาเกี่ยวข้องสัมผัสทั้งหลาย สิ่งต่างๆรอบตัวเราบุคคลต่างๆ ก็มีแนวโน้ม ที่จะมา กระตุ้น ทำให้ ส่วนลึกของเรา มีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้น ในจิตของเรา แต่ละคน ไม่เหมือนกัน แต่ละคนทุกคนเนี่ย เรามีโลกของเรา โลกของเราในขณะนี้ ก็ไม่เหมือนกับโลก ของคนอื่น ในเวลาเดียวกัน ทั้งๆที่นั่งอยู่ด้วยกัน อยู่บ้านเดียวกัน กินข้าวด้วยกัน ทำอะไรด้วยกัน แต่สิ่งที่ปรากฏ ในขณะนั้นๆของแต่ละคน ไม่เคยเหมือนกัน มันสลับไปสลับมา ผ่านช่องทางทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นช่องทางการเปิดโลกของแต่ละคน ทุกขณะทุกขณะแตกต่างกันออกไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน โลกของทุกคน มันก็ไม่หนีไปจาก ธรรมะ8อย่างนี้ เดี๋ยวโลกของเราก็มีความสุข เดี๋ยวโลกของเราก็มีความทุกข์ บางทีโลกของเรา ก็มี การถูกนินทาบ้าง หรือได้รับความสรรเสริญบ้าง บางทีเราก็ได้ อะไรมา บางทีเราก็ต้องสูญเสียอะไรไป บางทีเราก็ได้รับ เลื่อนขั้นได้รับ เกียรติยศชื่อเสียง บางทีเราก็สูญเสียเกียรติยศชื่อเสียงออกไป สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าโลกธรรม8อย่าง พวกเรา ต้องเกี่ยวข้อง กับโลกธรรมทั้ง8อย่างอยู่เสมอๆตลอดเวลา เป็นโลกของทุกคน ทุกครั้งที่เราเกี่ยวข้องกับโลก ที่เป็นโลกธรรมทั้ง8อย่างแนวนี้แหละ มันจะมาเป็นเครื่องทดสอบจิตใจของเรา บุคคลผู้ที่ ปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจจนถึงที่สุดแล้ว เมื่อมีโลกธรรมมากระทบ ไม่ว่าจะเป็น มีสุขมีทุกข์ นินทาสรรเสริญ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเนี่ย โลกธรรมทั้ง8จะไม่สามารถ ทำให้จิตใจของท่านกระเพื่อมหวั่นไหว ท่านเหล่านั้น มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งปวง เท่านั้นที่จะไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้ง8อย่าง เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย จุดมุ่งหมายของเราก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ เมื่อ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยไปกระทบ กับโลก นะ โลกธรรมปรากฏขึ้นมา จิตใจของเรา เป็นยังไงบ้างลองสำรวจตัวเองดูในแต่ละวันแต่ละวัน นะ โดยทั่วไปมนุษย์ปุถุชนนะเวลามีความสุข ประสบกับสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายนำมาซึ่งความสุขเนี่ย จิตใจของเราก็ มีความยินดีพอใจความยินดีพอใจ นำไปสู่ความเพลิดเพลินหลงไหล และแสวงหาให้ได้มาเพิ่มขึ้น กระบวนการตรงนี้แหละ นะ เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยปกติของมนุษย์ปุถุชนผู้มีกิเลสทั้งหลาย แต่จะไม่มีในผู้ที่หมดกิเลสแล้ว ผู้ที่หมดกิเลสแล้วเมื่อ จิตใจของท่าน ไปสัมผัสถูกโลกธรรมคือความสุข ท่านก็ทราบว่าความสุขมันเกิดขึ้น แล้วมันก็ดับไปต่อหน้าต่อตา จบลงไปที่ความจบลงตรงนั้น นะแต่พวกเรามนุษย์ปุถุชน มีการปรุงแต่งต่อ มีกระบวนการทำงานของจิต ในเบื้องลึกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เป็นธรรมชาติ ของมนุษย์ที่ยังของสัตว์โลกนะที่ ถูกราคานุสัยมันทำงานเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง นะกระทบสัมผัสทุกช่องทางเนี่ย มันทำงานโดยอัตโนมัติของมัน ให้เรารู้ว่านี่คือธรรมชาตินะไม่สามารถ บังคับมันได้ ตราบใดที่เรายังตกอยู่ใต้อำนาจของมัน ตราบใดที่มันยัง นอนเนื่องอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา จิตสันดานของเราเนี่ยทุกคนมี ราคานุสัย เป็นตัวกระตุ้น ให้จิตมันทำงานปรุงแต่งโดยอัตโนมัติของมัน ก็บอกไปทุกครั้งเหมือนเดิม ไม่มีวิธีอื่น เราห้ามไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เราห้ามไม่ได้ แต่เรารู้ทันมันได้ เราสามารถที่จะ ฝึกฝนให้จิตใจของเราเนี่ย มีสติ ที่เป็นสัมมาสติ มีความรู้ทัน ไวมากพอที่จะ ไม่หยุดการปรุงแต่งตั้งแต่จุดเริ่มต้นให้ได้นะ คนที่สามารถฝึกได้ชำนิชำนาญแล้ว มันก็จะ พอที่จะเห็นอยู่เหมือนกัน เห็นกลไกการทำงานของ จิตที่ถูกราคะย้อมเข้าไป หลงไหลเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆที่น่าใคร่น่าพอใจทั้งหลาย แต่ถ้าคนที่ฝึกไม่ทัน กำลังของสติไม่พอ ถูกราคะย้อมไปแล้ว รู้ไม่ทันเนี่ย ก็ ต้องมาดู ในขั้นต่อไปนะ จิตมันเป็นธรรมชาติที่ไวมากนะ คนส่วนใหญ่ดูไม่ทัน เพราะว่ามันเร็ว ไม่สามารถดู ได้ในจุดเริ่มต้นว่าจิตเกิดราคะขึ้นแล้วเนี่ย มนุษย์ปุถุชนมันดูไม่ทัน นะมีพระอรหันต์เท่านั้นที่ดูทัน ดูแล้วเห็นมันเกิดและดับไปต่อหน้าต่อตา แต่มนุษย์ปุถุชนทั้งหลายดูไม่ทันเพราะว่ามันเร็ว นะพระองค์จึงให้เราเนี่ยมาฝึกดูที่ร่างกายในส่วนที่เป็นของหยาบก่อน นะเราใช้ การ ฝึกสติอยู่กับการรู้ลมหายใจที่เข้าและออกเป็นเบื้องต้น นะแล้วก็ฝึก จนชำนิชำนาญให้จิตมันมาเกาะติดอยู่กับ ร่างกายอยู่บ่อยๆทั้งการเคลื่อนไหวก็ดีนะอิริยาบถเคลื่อนไหวต่างๆก็ดีเนี่ยในชีวิตประจำวันเราจะฝึกแบบนั้น ฝึกให้มันเกิดความชำนิชำนาญในการที่จะ หยุดการส่งออกของจิตออกไป นะมันจะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นลำดับลำดับตามกำลังตามเวลาที่เราใส่เข้าไปตามความเพียรที่เรา ฝึกฝนมัน นะเราฝึกฝนมันบ่อย มากเท่าไหร่เนี่ย นะเหมือนกับเรา ฝึกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยากๆเนี่ย ถ้าเรานานๆฝึกที นะมันก็ไม่ก้าวหน้าเป็นเรื่องปกติ นะแต่ถ้าเราฝึกอยู่ทั้งวัน นะเราฝึกอยู่บ่อยๆทุกครั้งที่นึกขึ้นได้เราก็มาฝึกกลับมารู้อยู่ที่ร่างกายอยู่ที่ลมหายใจ อยู่ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามร่างกาย นะเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วจิตมันก็จะเคยชินคุ้นชินกับการกลับมาอยู่กับร่างกาย นะอยู่กับลมหายใจบ้างอยู่กับความรู้สึกบ้างที่มันปรากฏขึ้นมาบนร่างกาย นะอันนี้ จำเป็นต้องฝึกมากถ้าไม่ฝึกเนี่ยพวกเราก็จะตกอยู่ใต้อำนาจของมันอยู่ล่ำไป นะที่พูดย้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็เรื่องเดิมเพราะว่าต้องการให้พวกเราเห็น นะความสำคัญของการเอาจริงเอาจังในการ ฝึกฝนเราจะปล่อยจิตปล่อยใจให้มันตกอยู่ใต้อำนาจของโลกธรรมไปอย่างเงี้ย นะจิตใจเราก็กระเพื่อมหวั่นไหวไปกับความสุขความทุกข์ลาภยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันก็ลากเราไป นำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลังอยู่ล่ำไป ถ้าเราไม่เห็นประโยชน์ของการฝึกฝน ไม่เห็นโทษของการขาดสติไม่เห็นโทษของการปล่อยจิตปล่อยใจไปแล้วก็ เราก็จะไม่มีความเพียรที่จะมานั่งเอาจริงเอาจังในการฝึก นะในชีวิตประจำวันของพวกเรานี่แหละเป็นเครื่องมือนะเป็นสนามที่ฝึกฝนได้ดีที่สุดเลยแต่มันยากอย่างที่บอกมันไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าแนวโน้มของจิตของมนุษย์ทั่วไปปุถุชนทั้งหลายเนี่ย มีแนวโน้มที่จะถูกมันย้อมมีแนวโน้มที่จะถูกมันครอบงำ อยู่เกือบจะตลอดเวลา โอกาสที่จิตเราเนี่ยจะถอดถอนตัวเองออกมาจาก การถูกครอบงำโดยกิเลสราคะโทสะโมหะเนี่ยมันยากยากจริงๆนะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ฝึกเอาจริงเอาจังแล้วก็ จิตก็จะไม่มีความตั้งมั่นมากพอที่จะถอนตัวเองออกมาเป็นผู้เห็นผู้รู้ผู้ดูได้ นะจิตที่จะเริ่มเห็นสภาวะธรรมได้เนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีกำลังของสมาธิหนุนหลัง นะ ถ้าเราไม่มีกำลังสมาธิเราก็จะไหลไปตามอารมณ์ไปจมอยู่กับ เหมือนเราตกลงไปในน้ำไหลไปกับแม่น้ำเราจะเห็นได้ยังไงว่าขยะมันกำลังไหลไปกับเราของสกปรกมันไหลไปกับเราเพราะเราก็ไหลไปตามมันด้วยเพราะฉะนั้น นะมันไม่มีทางอื่นที่ มนุษย์สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย จะออกจากการ ถูกมันยึดถูกพันธนาการสิ่งเหล่านี้ได้เลยมันยากจริงๆนะถ้าไม่เอาจริงเอาจังไม่มีเข็มทิศไม่มีความตั้งใจ เป็นพลังอธิษฐานอย่างที่เมื่อวานพูดไปเรื่องอธิษฐานเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องตั้งจิตให้มั่นคงให้ได้ว่า เราต้องมีเป้าหมายให้มันชัดเจนว่า เราจะต้องหลุดพ้นนะจากการกลับมาเกิดให้ได้ นะเพราะว่าการเกิดอีกมันหมายถึงจุดเริ่มต้นของความทุกข์ นะการที่ต้องกลับมาเกิดอีกก็คือกลับมา ทุกข์ซ้ำๆกลับมาเจอสภาพแวดล้อมที่มัน จำเจซ้ำซากเหมือนเดิม สุขบ้างทุกข์บ้าง ได้ดีก็เสื่อมไปได้ลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ วนๆซ้ำๆแบบนี้แล้ว มันมีสาระแก่นสารอะไรอยู่ในการมาเกิดอีก ใช่ไหม ต้องเห็นโทษของการเกิดให้ได้ เห็น ความไม่มีสาระแก่นสารของการอยู่ในสังสารวัฏนี้ให้ได้ นะผู้ใดเห็น จริงอย่างแจ่มแจ้งเห็นซ้ำๆเห็นวนๆเวียนๆอยู่กับความจริงเหล่านี้แหละจะทำให้เรามีกำลังใจทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากจะ ดิ้นรนออกไปจากความ วนเวียนซ้ำๆจำเจแบบนี้นะเพราะถ้าเราไม่มีความ ไม่เห็นโทษเหล่านี้ไม่เห็นทุกข์เหล่านี้อย่างแจ่มแจ้งแล้วมันก็จะไม่มีพลังที่จะทำให้เราขวนขวายนะขยันที่จะปฏิบัตินะในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ผู้ที่เคยไป เข้าคอร์สปฏิบัติมาแล้วเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าในคอร์สปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราเนี่ย สามารถทำจิตใจให้มีความสงบลึกได้ มากกว่า ที่เรามาอยู่ในทางโลก นะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันโอกาสยากมากที่เราจะสามารถ ทำจิตใจของเราให้มีความตั้งมั่นเป็นหนึ่งนะเป็นเอกคตารมณ์หรือมีสมาธิในระดับต่างๆในชีวิตประจำวันมันจึงยากนะ จึง แนะนำอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้เราก็ปลีกเวลาไป อยู่ตามวัดก็ได้หรือไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถปฏิบัติได้อย่างติดต่อต่อเนื่องจริงๆนะมันก็จะทำให้จิตมันมีกำลังสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาพอที่จะเห็นสภาวะ อันละเอียดบ้างหยาบบ้างเกิดขึ้นและตั้งอยู่และดับไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยนี่คือจุดประเด็นความสำคัญในการปฏิบัติเลยเราต้องมีกำลังของจิตที่เข้มแข็งพอที่จะเห็นสภาวะให้ได้ นะ ถ้าใครไปเข้าคอร์สยาวๆได้7วัน10วันได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะมันจะทำให้จิตมีความ ตั้งมั่นมากแล้วก็เห็นสภาวะธรรมที่ละเอียดลึกเข้าไปนะมันจะไปชำระล้างถ้าทำปฏิบัติถูกวิธีเนี่ยมันจะชำระล้างกิเลสในส่วนลึกได้ดีทีเดียวนะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ต้องใช้เวลา ในชีวิตของเรานี่แหละ ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยแต่ทำไม่หยุดไงทำต่อเนื่องทำทั้งวันนะมันถึงจะ พอที่จะเป็นอุปนิสัยให้เราติดตัวไป นะที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยมันมีอยู่สองส่วนนะส่วนหนึ่งก็คือการ เปลี่ยนนิสัยของตัวเองเปลี่ยนนิสัยไม่ ให้เรา หลงไปกับโลกนะ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็คือเคยชินกับการหลงไปกับโลกหลงไปกับความเพลิดเพลินโลกทั้งหลายหลงไปกับสิ่งที่น่ายั่วยวนสิ่งที่มา ดึงเราออกไป จากความเป็นกลางของจิต นี่คือโลกโลกมันมีแนวโน้มที่จะดึงเราไป ดึงไปทางต่ำดึงไปทางสูงทั้งการดึงไปทางสูงก็ดีดึงไปทางต่ำก็ดี มันก็เป็นการดึงทั้งนั้นนะเราไม่เอานะนักปฏิบัติจริงๆต้องหยุดตัวเองให้ได้หยุดอยู่ที่การรู้ หยุดอยู่ที่การรู้และการเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเราเห็นซ้ำๆเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็จะรู้ว่า ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีไม่ดีทั้ง ได้ยศได้ลาภสรรเสริญดินทาทั้งหลาย มันผ่านมาแล้วมันผ่านไปมันเกิดขึ้นแล้วมันดับไป มันเหมือนกันมันมีธรรมชาติเหมือนกันทั้งนั้นเลยเปลี่ยนแปลงวนเวียนอยู่ซ้ำๆไม่มีอะไรสาระแก่นสารมากพอที่เราควรจะไปหลงมัน หรือควรจะไปขัดเคืองกับมันนะถ้าเรา สามารถทำจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เห็นได้แบบนี้แล้วเราจะเห็นธรรมชาติของมันเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีสาระแก่นสารอะไรที่ควรจะไปยึดถือมันมาจริงจัง นะเราก็จะค่อยๆ ปัญญามันจะค่อยๆเห็นความเป็นจริงแล้วค่อยๆถอดถอนจริงๆมันจะถอดถอนความยึดความถือความสำคัญมั่นหมายในความเป็นตัวเราของเราออกไปทีละนิดทีละหน่อยทีละเล็กทีละน้อยนะเราก็จะค่อยๆวางได้วางได้ ความทุกข์มันก็จะลดลงความสุขอันเป็นของจริงมันจะค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาเองเป็นลำดับลำดับอย่างไม่ต้องสงสัยไม่ต้องมีใครมาบอกให้ว่า ถึงแล้วนะ อยู่ได้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติแล้วนะมันไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอกมันรู้ได้ด้วยตนเองสามารถ เห็นประจักษ์แจ้งด้วยตนเองเป็นลำดับลำดับไปความสุข อันเป็นความสุขในจิตมันจะเพิ่มขึ้นมาความสุขจากการปล่อยวางจากการเบาสบายจากการไม่ถูกพันธนาการเหนี่ยวรั้งความสุขจากการไม่ถูกกิเลสครอบงำเนี่ย มันสามารถสัมผัสได้ในผู้ที่ ประสบกับตนเองแล้วก็ไม่สงสัย จนถึงที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อจิตหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงแล้วมันก็ยิ่งไม่สงสัยไปใหญ่นะไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยอีกต่อไปจิตไม่กระเพื่อมหวั่นไหวอีกต่อไปไม่ว่าโลกธรรมจะเกิด อย่างไรก็ตาม ก็รับรู้อย่างเดียวว่ามันเกิดแล้วมันดับไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็ไม่มีการปรุงแต่งต่อนะมันจบลงที่รู้เฉยๆนะนี่คือจุดมุ่งหมายที่พวกเราทุกคนจะต้องไปให้ถึงให้ได้ นะในระหว่างเส้นทางตลอดเส้นทางนั้นนะมันมีสิ่งท้าทายยั่วยวนเยอะแยะมากมาย นะถ้าเราไม่มีจิตที่มีกำลังตั้งมั่นมากพอเนี่ย โอกาสยาก เหลือเกินที่เราจะมองเห็นมันนะเพราะฉะนั้นต้องมาฝึกกันฝึกเอาจริงเอาจังด้วยนะแต่เอาจริงเอาจังตรงนี้ก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นกลางของจิตนะไม่คาดหวังอะไรความเอาจริงเอาจังเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำความเพียรที่เห็นติดต่อต่อเนื่อง นะแต่การคาดหวังมันเป็นเรื่องของกิเลสนะเราจะไม่คาดหวังผลนะเราจะไม่เอาจริงเอาจังด้วยหวังว่าจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาไม่มีนะการปฏิบัติตลอดเส้นทางไม่มีอะไรได้มามีแต่การปล่อยการวางการละการทิ้งไปนะถึงสุดท้ายแล้วจะมีแต่การรู้ตื่นเบิกบานเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวางไปไม่มีอะไร นะจะไม่ได้อะไรมาสมาธิก็เป็นเพียงเครื่องมือสติก็เป็นเพียงเครื่องมือทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงเครื่องมือที่เราใช้แล้วถึงจุดหนึ่งก็ทิ้งไปหมดไม่ได้เอามาเป็นสาระแก่นสารสำคัญมั่นหมายว่าตัวเองมีสมาธิเข้าฌานนู้นฌานนี้ได้เลิศเลอไม่มีประโยชน์เลยเป็นการสร้างอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิเพิ่มขึ้นมาถ้าไปสำคัญมั่นหมายสิ่งเหล่านั้นว่าเราได้อะไรขึ้นมาในการปฏิบัตินะ ต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วยจุดมุ่งหมายคือการละการวางการถอดการถอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังยึดติดยึดมั่นถือมั่น หลุดมันจะต้องหลุดไปให้หมดนะจนเป็นอิสระเสรีจากทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งจุดสุดท้ายแล้วความสว่างของจิตก็ไม่เอานะมันมีของมันเองแต่เราไม่ได้ถือว่ามันเป็นจริงเป็นจังมันมีอยู่ของมันก็เรื่องของมันแต่เราไม่ได้ไปสำคัญมั่นหมายว่ามันมีความวิเศษวิโสอะไร นะเพราะฉะนั้นนะก็ ใช้เวลาที่เหลือจากนี้ไปนะปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจตัวเองด้วยการมีสติเป็นสัมมาสติ นะเพียรเผากิเลสคือความเล่าร้อนต่างๆที่มันอยู่ในจิตในใจเรานะฝึกสัมปชัญญะให้มีความรู้เนื้อรู้ตัวรู้อยู่กับลมหายใจรู้อยู่กับกายและใจของเราใช้กายและใจเป็นเครื่องมือเดินเข้าสู่ความมีความตั้งมั่นของจิตนะทำด้วยความปล่อยวางไม่คาดหวังนะแล้วโยมก็จะประสบความสำเร็จเป็นลำดับลำดับไปอย่างแน่นอนนะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะตั้งใจภาคเพียรปฏิบัติกันต่อไป